คุยหุ้นลงทุนง่ายๆ by พี่กานต์นะคะ วันนี้เรามาริมคลองสตอรี่นะคะ บรรยากาศจะเป็น บ้านไม้นะคะ ริมน้ำนะคะ ก็จะมีเสื้อชูชีพนะคะ ให้พายเรือใส่พายเรือนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องของการเปลี่ยนสเปรดนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมือใหม่บางทีเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องของการเปลี่ยนสเปรดนะคะ การเปลี่ยนสเปรดเนี่ยนะคะ ก็คือว่า อย่างหุ้นนะคะ วันก่อนพี่กานต์ก็เห็น BWG นะคะ คนก็เข้าไปไล่ซื้อกันนะคะ ตรงแถวๆ1บาทนะคะ ก็เลยตรงนี้ต้องระวัง เพราะว่ามันจะมีการเปลี่ยนสเปรดนะคะ จาก 97 ตังค์ 98 ตังค์ พอไปถึง 1 บาทนะคะ เนี่ยช่วงห่างเนี่ยของตอน 97 ตังค์ 98 ตังค์เนี่ย มันจะ มีแค่ช่องเดียวก็คือ 97 98 99 นะคะ พอพ้นบาทหนึ่งปุ๊บจะเป็นบาท 2 ตังค์ นะคะ ช่องห่างสังเกตว่าช่องห่างมันจะกว้างขึ้นนะคะ ช่องห่างจะกว้างขึ้น กว้างขึ้นแล้วเป็นยังไงคะ กว้างขึ้นก็จะทำให้มันผ่านยากนะคะ มันจะยืนไม่อยู่นะคะ มันจะไม่ทะลุนะคะ ก็คือว่าขึ้นไปบาท 2 ตังค์ปุ๊บมันก็จะไหลลงมานะคะ ก็จะกลายเป็น false break ไป นะคะ จะเป็นอย่างนี้ ตัวนี้จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ต้องระวังเรื่องของ volume เข้าเยอะๆเนี่ยนะคะ บางครั้งเนี่ยตอนปิดตลาดปุ๊บเนี่ยก็จะประกาศเรื่องของ ติด cash นะคะ ติด cash พอติด cash ปุ๊บเนี่ยราคาก็จะร่วงนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะผ่านได้ยาก อย่าง VGI พี่กานต์เห็นตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยนะคะ เกือบๆ5บาท นะคะ คนก็ไปไล่ซื้อกันนะคะ ก็คิดว่าจะเบรก5บาท ผลสุดท้ายก็ไม่เบรกนะคะ มันยืนไม่ได้นะคะ ก็ไปถึงแค่5บาทแค่นั้น วันนี้ก็ร่วงนะคะ แล้วก็พอขึ้นมามันลงมา4บาท80 ก็ขึ้นไปได้แค่4บาท94นะคะ ก็ร่วงนะคะ เพราะว่าในส่วนของ4บาท90 กว่าเนี่ย 94 96 98 พอเป็น5บาทเนี่ย ช่องมันจะกว้างขึ้นเป็น5บาท5ตังค์ 5บาท10ตังค์ นะคะ ช่องที่กว้างขึ้นเนี่ยทำให้หุ้นเนี่ยผ่านได้ยากนะคะ รายลูก ผู้เล่นรายใหม่ๆเนี่ยก็จะไม่ทราบตรงนี้ว่าพอถึงตรงนี้ปุ๊บกะว่าจะซื้อแล้วเดี๋ยวจะ คิดว่ามันจะเบรกนะคะ เห็นว่าใกล้ๆนะคะ แต่ว่า ก็ไปได้ยากนะคะ ข้ามไปได้ยาก ไปใกล้ๆ เห็นใกล้ๆแต่ข้ามไปได้ยาก เหมือนกับเซตนะคะ 1,720 นะคะ แนวต้าน ประมาณสัก 1,709 เนี่ยนะคะ 1,709 มันถามว่าใกล้ไหมก็ใกล้นะคะ แต่ว่า เห็นใกล้ๆ แต่ก็ไปได้ไม่ยากไปได้ไม่ง่ายนะคะ ไปได้ยากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราต้องดูด้วยว่าสเปซช่องเนี่ยมันกว้างแค่ไหน มันยังอยู่ในช่องระดับเดิมหรือเปล่า พอช่องกว้างขึ้นเนี่ยก็ต้องระวังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะ ไล่คิดว่าจะเบรกเนี่ยก็จะ ต้องระวังตัวเผื่อจะ false break นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องตั้ง stop loss ให้ดีแล้วก็เฝ้านะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเรามาซื้อตรงแถวๆเนี้ย ตอนที่เปลี่ยนสเปรดเนี่ยเราต้องเฝ้าให้ดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่เฝ้าปุ๊บเนี่ย มันไม่ผ่านแล้วร่วงเนี่ยมันเกิดมันร่วงยาวนะคะ จะคัดไม่ทันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นักลงทุนทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในการลงทุนนะคะ ใครจะสอบถามเรื่องหุ้นนะคะ หรือว่าจะเรียนเพิ่มเติม หรือว่าจะให้พี่กานต์สอนเรื่องของ ประกัน คุยเรื่องประกัน ก็สามารถทักมาสอบถามได้ว่ากรมธรรม์เล่มเก่าเป็นยังไง แล้วก็ เราอยากจะ ปรับเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าตอนนี้แบบประกันใหม่ๆก็มีเยอะขึ้นมากมายนะคะ ซึ่งผลประโยชน์เนี่ยดีกว่าเดิม แล้วก็ราคาก็ถูกกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าการแข่งขันที่มันสูงนะคะ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนผลประโยชน์ให้ลูกค้าเนี่ยได้ประโยชน์มากขึ้นนะคะ ก็สวัสดีค่ะ